เอานี่เอาเอาเที่ยวเลขสามตัวให้เด้อ
สวัสดีค่ะคุณตา
วันนี้สิบอกเด้อ เอาเลขนานาบนล่างเลขนาบนเฮ็ดได้
ค่ะ
นาสามตัว
อ๋อ
ถ้าสามตัวเฮ็ดให้ได้
โอ้คุณตาจะมีเลขสามตัวให้นำ
บาทนี้สิมีสามตัวให้พ่อ
ไปบอกนาบนล่าง
พ่อนั่งใส่หรอ
นาล่างบนล่าง
เตียงว่าสั่น
นายังก่อนนาสามตัวบ่
ค่ะ เลขหน้าเลขท้าย
วันนี้น้องที่สามเฮ็ดได้แล้ว
อุ้ยให้ได้ฮอดรางวัลที่สาม
หกตัว อย่ามันสิดังอย่าปากเขาได้จับห้อง
<laughs>
อันนี้ซ้ำเลขซ้ำนี่เอาล่างให้ก็ได้
เออ
มื้อนี้ล่ะที่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ได้ได้อยังบ่
อยากได้ตัวอีพอ
อยากได้ค่ะพ่อ
เอาที่ให้ก็ได้
เบ้
ค่ะ
ยบ่เบิ่งก็ได้เอาไว้ทั้งหลังก็ได้
น่ะว่าอยู่ใส่ห้องมัน ในประเทศไทย
สาธุ
เลขมหัศจรรย์ปราบเซียน
ป่าพวกเส้นประเทศไทย ชูบอกคนบ่ถือ นะ พวกมื้อนี่ บอกคนไปนี่เขาเสียเงินน่ะพวกบ้าที่มัน บอกกันเสียได้ที่ละ
ค่ะ
นะ
เอานี่ละมา เพิงผ้า
นี่ มาหาเกี่ยวคุยสุมหาน
พ่อตานี่ละโชคมันกสิมาเอาน้ำพ่อตานี่ละ เอาเด็ดเด็ดเจ๋งเจ๋งรถเด้อพ่อ
เจ๋ง
เจ๋ง
เจ๋งโอ้วันนี้เจ๋ง
อืม
ใส่เงินกับรายซื้อมาให้นะ
มั่นใจ
พูดจุกปกหลาย ฟาดปุ่มมุกช่วยจ้าเขาเถือกไปบัด เดือดดาดมากว่านี่ดังไปไหน เขาซื้อกันผมเคยซื้อแล้วก็ซื้อหมดแถวโน่นแถวโน่นแม่นเอาเลขอีปไง เพราะฉะนั้นจุ่มนี่ไปจ่ายเขาที่ไหนก็ไม่รู้ ตัวก็ไปถามเขาที่บอกเขาที่
ตาก็ ให้คักๆจุดให้สามจุดแล้วก็แมงวันก็ยังไปตอมอีกเนาะค่ะตา
อุ้ย ตัวได้ไหมก็จุนสิเด้
ค่ะ
เนาะ จักสิว่าฉันได้ เลขที่มันเลขบอกสามงวดร้อยงวดเราบอกเขานั่น แต่ว่าบ้านนี้ถามบ่บอกเขาดิ บอกที่พวกเอฟซีมาถามบอกที่พวกมาถ่ายรูป มาถามเรียกเขาเขาบ่บอกโอ้ยถูเศร้า
ค่ะ
หัวเด็กเจ๋ง
วันนี้เจ๋งสิค่ะ
เจ๋ง เขามาถึงมันนี่ของก็ละ เสียวที่หาสิคุย
ครับสวัสดีครับนี่ก็มาหาบ้านคุณตานะครับ คุณตาทองสุขนะครับ
นั่น
มี
ทำไฟกัน
ผู้โอน
เงื่อนมา
เงินมาให้นะครับตาทองสุขค่าน้ำชากาแฟนะครับ
โอ้ยไก่ได้ละที่ไหนก็บอก
ก็มี
อืมพ่อใหญ่บ่หลายดอก
คุณปนัดดาหุ่นเครือนะครับนี่ครับ
วันนี้ ทุ่ม
โอ้วันนี้ทุ่มเลย
คุณ
ทุ่ม
สิค่ะ
ปนัดดาหุ่นเครือห้าร้อยบาท แล้วก็พระอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับ ว่าฝากค่าน้ำชากาแฟไปคุณตาในเด้อว่าสั่นหกร้อยบาท รวมเป็นเงินครั้งนี้ก็หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะครับ
โอ้ย ทุ่มวันนี้ทุ่มหนักกว่านี้
โอ้หนักกว่านี้
รวมเป็นเงิน
เขาไม่เป็นแสนปุ่นบ่สิดอกบ่เชื่อกันเลย
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะครับมอบคุณตาเมื่อนี้นะครับ ผม
ว่านา
เพิ่นได้
หาพันรถ
นี่ครับค่าน้ำชากาแฟนะครับ
เพิ่นได้โชคได้หมานนำคุณตา
บ่ผิด
ครับ
ถ้าผิดเอาไม้ซั้วหร
ค่าน้ำชากาแฟนะครับให้คุณตานะครับ
บ่ได้ซัวจักเทีย
บ่ได้
เอารับมานี่เอาให้คุณตา
บ่ได้ซัวจักเทียเนาะพ่อ
บ่ได้บอกเก่งๆเลย
เอาจ้าตา
เท่าไหร่
เป็นเงินหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทคุณพ่อ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
โอ้ยจะแล้วจะถือหลาย
ค่ะ
เขาให้
ให้พร
วันนี้วันนี้บักลารับประกัน
ให้
ทุ่ม
ให้พรเพิ่นนะค่ะคุณตา
ให้พรเพิ่นในพอ
เจ้
ครับ
ค่ะ
พันหนึ่งร้อย
หนึ่ง
ครับ
ส
พันหนึ่งร้อย
สองคนนะครับ
าธุ
คนหนึ่งหาร้อยคนหนึ่งหกร้อย
เพิ่นให้ถือน้ำตัว
จ้า
เจ้า
เดี๋ยว
วันนี้ยังบอกตัวเดียวนะ
ค่ะ
บอกตัวเดียวพ่อให้คู่เลยบอกพ่อ
บอก
<laughs> เอาพี่น้อง
บอกตัวหลัก
คุณตาจะให้ตัวเดียวพี่น้องหาคู่ซะเอาเด้อบัด
บอกคู่ให้
ว่า
คู่ให้พร้อม
คู่ก็หาให้พร้อมมา
คู่
เรียก
สั่นเอา
กับหา
มามาด้วยกัน
ความหมายเม็ดเดียวเม็ดเดียว
โอ้เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
กูประมาณกันเลขหกตัวไม่ออกเสียกันอยากรู้อยู่บอกว่านี่
ค่ะอยากหูอยู่จ้า
เลขหกตัวมันนอนตายดี
คุณปนัดดาหุ่นเครือนะครับ แล้วก็พระอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับบ่ออกซื้อของเรานะครับ นะครับมาฝากไม่คุณตานะครับ
เดี๋ยวว่าเรียกออกด้วยกัน
เป็นเงินจำนวนหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทเด้อนะครับเอาหายตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับครับ
ถึงมือคุณตาแล้ว
อืมฟังดูพี่น้องเอ้ยมีมีคาถาเด้ มีคาถาหกยกหกยกเสียสองตัวนะอืม
ยกยกยกโอ้
อืม หกสองหก
หกสองโอ้ยบ่แม่นคุณตาใบเลขบ่เนาะ
บ่ยกเสียสองตัวงวดนี้มางวดนี้ยกเสียสองตัวพระคุณเจ้าอยู่ในหัวพระเจ้านะอืมพระคุณเรียกหกยกหกยกเสียสองตัวเหรอ
ค่ะ
คู่เรียกผู้ขาเด้มีคู่อยู่เด้
ครับ
อืมคุณตาเรามีคู่
หกยกหกยกเสียสองตัวพระคุณเจ้าอยู่ในหัวอยู่ไว้ในอกผู้ใดคิดเสียจะไม่เป็นประโยชน์ผู้ใดคิดกันจะไม่ได้ผ่านผู้ใดคิดสึกจะได้พบปฏิอ่านอีการปียมะเนอะ
ค่ะ
พระเจ้าบอกเลยตัวไม่ได้แจ้งถ้ามันตกแจ้งนี่ที่มีค่ายด้วยล่ะดอกไม้ดอกเดียวเทียนหนึ่งเดียวธูปดอกหนึ่งผ้าเสนามาซ้ำนี่สองผืนแดงกับแดงนะเขาตอกอีกสมมติดินสอมาแต่นอนจะฝันนิมิต
ค่ะ มีคาถาบอกเลขนำ
นี่ก็ดับเลยมันธรรมดาเด้ล่ะเฮ็ดเลย
เอาคุณ
โอ้คุณตาแล้วมีคาถาบอกเลขด้วยพี่น้อง
ตาเฮ็ดไว้แล้วไปจ้า
เฮ็ดแล้วมื้อนี้
เลขเฮ็ดแล้วเนาะ
เฮ็ดแล้ว
เอาพร้อมแล้วไปจ้าคุณตา
พอแล้วโอ้สาธุพันกว่าบาท
พร้อมแล้ว
ครับ
ถือกี่แล้ว
<laughs> ถืออีกแล้วค่ะท่านผู้ชม
ลอกรถลอกรถคือเก่าพญานาค
ถือคือเก่าเนาะค่ะคุณตา
ฮะ
ถือคือเก่าวันนี้
ลอกแล้วก็ปกเล็กมา
ค่ะ
ไม่ว่ามันจะปกเล็กมามันยังน่าตัวเดียว
วันนี้แห้งหน่อยโตเต้จ้า
มันจะว่าไงว่าลงไงว่า
เอาตามีปากกาปะนี่ค่ะปากกา
ประกาศเขียนของตัวแม่
สองตัว
อันนี้ของเฮาไม่ได้ซื้อปลา
เอาของอันเอาของห้างมา
ของที่เขียนให้
โอ
ค่ะ
้เอาจ้า
หัวเด็ก ห้าพันล้านเปอร์เซ็นต์
ห้าพันล้านเปอร์เซ็นต์
ห้าพันล้าน
หาพันล้าน
ห้ามไปยังไงได้บ้างเนี่ย
โอ้ย
สูตรอาจารย์
สูตรอัศจรรย์ห้าพันล้านเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้อง
สูตรอัศจรรย์
ฟังเหรอคนจะได้ยิน
ครับ
ก็จะไปซื้อน้ำมัน ดาเด้อห้าพันล้านเปอร์เซ็นต์
งวดนี้คุณตาบ่เอาห้าสิบสองงวดบ่เคยพลาดให้บ่ค่ะคุณตา
อันนี้ร้อยกว่างวด
อันนี้ห้าพันล้านเปอร์เซ็นต์
ห้าพันล้านเปอร์เซ็นต์อีกออกแน่นอน น้อยๆเดี๋ยวนี้ล่ะเดี๋ยวพอท่านเห็น
ค่ะ
มากูมาสวนเถอะบุ <laughs> เดี๋ยวบอก
เอาบอกค่ะ คุณตาเอาบอก เอฟ ซี เพิ่นก็อยากเห็นแล้วค่ะ
เพิ่นทาแล้วดิตา
เพิ่นนี่บอก
ค่ะเพิ่นทาแล้ว
เพิ่นถ่าอยู่ค่ะ
เดี๋ยวนี้บอก
จ้า
ค่ะ
นี่ละพระอาจารย์ทุกที่ไว้ บ่ได้ไปเอาเลขมาแต่ปูได้ตา บ่เลยก็ลกกันไหนบ่ได้มาถามผู้ใดเดี๋ยวพวกข้าคำนวณเอง อืม
ค่ะ
บ่ผิดจักเสียผิดแม่เอ้ย
เลขคำนวณเอง
ค่ะ
คันผิดว่านี่ก็จักสิว่าจังได๋ล่ะมันก็
คันพิษให้เฮ็ดหยังก็ตา
เอาไม่สู้หาม
ไม่ไม่สว่าง
เรียกว่าตลกแล้ว
เอา
ค่ะ
ก็ตัว
ตลก
เว้าตลก
แล้วมัน มันงำหน่อยๆโอ้ยเนาะ
เอาตลกซื่อเด้อพี่น้อง
ไปตัว ตัวมีผัวไปตัวหามผัวตายแล้ว เรียกว่าตลกกันเนาะ
จ้าเอา
เว้าม่วนเว้า
บอกว่า
บ่ได้เว้าก็บ่
ตลก
แต่ว่าท่านก็บ่ได้ตกกว่าอาบน้ำเนาะ
ได้หัว
ค่ะ
ค่ะ
เอามานี่สิเขียนให้
เอาคุณตาแล้ว
อ่ะ พร้อมแล้วบาดนี่
ตอนนี้อ่าเขียนแล้วศูนย์
พร้อมแล้วงวดรางวัลที่หนึ่ง
ออก
โอ้งวดรางวัลที่หนึ่ง
งวดวันที่หนึ่ง
ประจำวันที่สิบหกนะครับ
งวดว่าออกวัดสี่ศูนย์สี่สามสิบเจ็ดออกวัดเขียนให้ถือวัดรางวัลที่หนึ่ง
งวดวันที่สิบหก
ประจำวันที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกนะครับโอ้โห
อันนี้เห็นว่าให้ถอยไปว่า
รางวัลที่หนึ่ง
บอกพวกตัวสี่ศูนย์หนึ่งห้าหกศูนย์ถือวัด รางวัลที่หนึ่งนั่นเนี่ย
อืม
สี่ศูนย์สี่ศูนย์สามเจ็ดโอ้ยไปหาซื้อมันไปทางออกจะไม่ได้ก็ไม่รู้แล้วทีนี้มันไม่มาหาเขาหรอกล่ะ วันนี้เจ้าที่ไปเขาจำหมดเลยกันเขาจะเรียกหางคนเนาะ
ค่ะ
ครับ
เฮ้ยจะดีเชื่อ นี่บ่
ครับ
เรียกสามสามตัวตัวที่มาเลยก็มาเอาสองตัวเอาจังเนี่ยเนาะ
ครับ
ค่ะ
ตาเราตลกตลกเนาะ
เพิ่นบ่มีเด้
รางวัลที่หนึ่งมันบ่มาทางเฮาว่าซั่นแล้วว่า
มันไปที่อื่น ก็ว่าสามหกสามเจ็ด มันดอกสามแปด สามเก้าห้าเก้าถือหมด เจ๋งเจ๋งเลยเจ็ดสามตัวเดียวโคโล ถือหรือไม่ถูก นะ ว่านี่จะบอกเรื่องรักรักในได้สิบปอม จะได้อยู่บอก
ครับ
อยากได้
ครับอยาก
อยากได้จ้า
ค่ะ
ได้
มันจะว่าสับสนกัน
พ่ออย่าหลายโตเด้องวดนี้
โอ้ยสามคูณ
เออนี่ล่ะ
จะได้อยู่บอก
อยากได้ค่ะ
อยากได้จ้าอยากได้
แล้วในได้สิบเริ่มไปซื้อกลับก็กลับก็ได้ พอยายเสียใจ มาบัดว่ากลับถึงวันที่แปดพันถือที่ดอก ไปลงเอง
คุณตาคุณตาได้เท่าไหร่ครับ
วันที่ได้แปดพัน ไม่ได้สามพันกว่า
โอ้ครับเอางวดนี้เอาไหม
เขาตัดทิม
เราบอกกลับ
มันประกาศตามกระโดด
เราซื้อแต่หาเก้าเราบ่ซื้อเก้าหา
อ๋อ
นั่น
สามเจ็ดบ่
กับสามเจ็ดสองตัว
ค่ะ แต่ว่าสาม
เราถือทั้งบนทั้งล่างนี่
สามเจ็ดเก้าสาม
แมนแต่ว่าหา เก้าหานั่นเราบอกกลับ
นั่น
ซื้อแต่หาเก้ากับสามเจ็ดก็เลยได้แต่สามเจ็ด
แมน เราเลยถือแต่สามเกต
เขาก็ถามอยู่ พอใหญ่ว่าซั่น เจ้ากลับบอกบอกคือก็บ่เก่ง
มันคนบ่เก่งติพอ
คือก็บ่เก่ง ช่วงนึงก็ซื้อกลับไปดอกสามเจ็ดเจ็ดสาม
เอาพ่อเพิ่นถ่าอีกแล้วที่
ที่
จ้า
เพิ่นมึงอยู่บ่
เบิ่งอยู่จ้า
โอ้เนาะพ่อตาท้องสูงนี่เด้ เดี๋ยวจะบอกเรื่องวันนี้เด้อ มาดอกสามสิบเจ็ดเนาะนี่เด้สามสิบเจ็ดงวดนี้เด้อล่ะ
ค่ะ
เบิ่งนี่สามสิบเจ็ด้
อู ศูนย์สามเจ็ดเลยทหารคุณตา
นี่ที่ออกงวดที่มาบ่มันออกไปแล้ว
โอ้ค่ะ
งวดที่มา
เอา
ค่ะ
เฮ็ดไว้แล้วเราเฮ็ดไว้แล้ว
อ่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งมันออกไปแล้วนี่เด้ <coughs> มันก็ไปเรื่อยๆของมันนั่นล่ะหมอนี่ก็นี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งไปแล้วถูกหมด
ค่ะ
วันนี้สามสิบเจ็ดงวดนี้เด้ล่ะ
ค่ะ
เห็นบ่
ค่ะ เอาจะเห็นชัดๆแล้วค่ะคุณตา
โอ้ยเนาะกูก็ได้สู้ มันคือกักแท้ เรียกงวดจะมานะ ผู้เจ้าบ่ตัวใดสิมา
ค่ะ
บ่ฮู้แล้ว
บ่ฮู้
บ่ฮู้แล้วมันก็
คุณพ่อ
ก็มาเอาน้ำคุณตาเนี่ยแหละค่ะ
จังว่ามา
เออคำว่าฉันที่บอก
ค่ะ
อุ้ย ตัวใดนี่
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
อืมอืมนะ
โอ้ยตัวใหญ่ปานหยังบาดนี่
งวดที่มา
นี่ละค่อยเห็นชัด
ตัวหยัง
หนึ่งห้า
ห้าค่ะ
อิหยังนั่ง
ตัวใด
หนึ่งห้าศูนย์
สิมาเด้นี่
โอ้ มาทั้งสามตัวบ่พอ
มันเดี๋ยวจะจุดให้จะพ่อบอกไปก่อน
<laughs>
จุดได้มาอืม
จ้าเดี๋ยวเราจะจุดให้นะคะ
อืม
อืม
หนึ่งเก้าหก มันจะมาหน่อยสิสู คือเราจะจัด
น้อยๆนี่ละแห้งดีค่ะคุณตา
เรียกมามาด้วยกันนี่ นี่เรียกกัน
ค่ะ
เบิ่ง บอกไปงวดที่มา
ค่ะ
นี่ แล้ววันที่หนึ่ง
ค่ะ รางวัลที่หนึ่งเลยนะ
มันก็โหดจะไปยังสูงไง มันมีคนเฮ็ดได้คือว่าเด้ งวดที่มาเนาะ ป้าดิโธ่มันก็สามารถจะหมอนี่ปะนะ มันก็ท้าทายคนเจ้าเขาว่า ล็อกรถบ่อยาก นะ
คุณตาบ่ย่านล็อกเด้อครับ
ล็อกรถ ล็อกที่แม่ก็จะเก่งเอามือก็นี่ บ่ได้มาหนึ่ง
อืม
ตัวนี้
มีหนึ่งมีห้ามีศูนย์มีหก
โอ้ยคือแกงเถอะเนาะ
ตัวได้สิมาบ่เนี่ย
เอาเดี๋ยวใครเบิ่งเจียเดียวเด้อค่ะ
เดี๋ยวเรียก จะบังคับเรียกมาออกน้ำกัน
จ้ะ โอ้นี่
ว่าท่านได้จุดเนี่ยจะได้มา
เอาเราบ่ทันได้จุดอันนี้เราตีกรอบ ตัวใดสิมา
เลขหลักตัว
ค่ะเลขลัก
โอ้เลขรางวัลนี่น้อย
หน่อย อ่านว่าได้บ่ภาษาไทย
เลขลัก
นายคน แต่ว่าพุทธศาสนามาแห้ง
อืม
จริงเท่านี้
คุณพ่อจับนิ่งๆรถพ่อ
เดี๋ยว
ครับ
อืมเอาอีพ่อเฮ็ดจับคู่ให้ซะก่อน
ต่อไป เรียกมามาด้วยกันบ่เนี่ย
เดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชม
อืม
เพราะว่ากล้องตาไล่แล้วเดี๋ยวนี้
ใจเย็นๆนะคะ
<laughs> เซินน้ำมืออีพอ
ที่ครั้งเรียก มันหมดให้กัน อืม อืม ตาดที่มึงจะบอก ครั้งเรียกก็ไว้ไหม เรียกครั้งมาที่บอกเสียดีมา บ่เอฟซีบ้างอะไร
เลขกลาง
บ่ขัง เดี๋ยวจะเรียนตัวให้
เออ เดี๋ยวคุณตาเพิ่นสิจุด
เอาไปขังไว้สารพัดงวดนี้ มันนอนตายมันล่ะ
อ่ะพ่อ
เอาล่อให้คุณตาจุดเนาะค่ะ
ระวังเด้อ
โอ้หาสามจุด
อืม
มาแล้วค่ะ สังเกตที่ห้านะคะห้ากับสาม
อืม อืม
เจ็ด
บักเก็ตนี่สำคัญนี่บักห้าเก้าตายซะ ช่างมัน อืม นี่แม่ ศูนย์นี่ มันนี่ระวังนี่ศูนย์อ่ะมานี่
ส่วนมีจักจุดอีพอ
อืม สองจุด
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 ห้าสามจุดหกจุดหนึ่ง
ตัวนี้เด้ที่ไปซื้ออย่างก็ได้คือเดียว
ห้าสาม
เท่านี้
เก้านี่ตายคิดทิ้ง
โอ้
มันนี่ก็ก็แปดแปดแปดนี่กี่ไหล
แปด
กี่ไหลมู่มาเนี่ย
แปดนี่ที่ร้อยงวดนี่
อืมหก เอาเท่านี้แหละ ถือแล้วโบราณ
อืม ค่ะ
โอ้ยเรียกสามตัวนี้ไปซื้อน้ำก็ได้กี่ดีอยู่
ค่ะ
เบิ่ง
เอาคุณตา
บอก
จับคู่ให้นะคะบัดนี้
แล้วกูไปเอามันสิกลัวมากจริง
โอ้เราให้จับเอา
มันมีจะมากับมองเห็นแล้วค่ะสามจุด
บ่หลายคือละวาอีหลีนล่ะ มาหนูสิจับพ่อบาทนี่
ห้าสามเจ็ด
เอาให้นารัมันนี่จัดจับให้คืองวดก่อนเนาะค่ะ
นะ ดอกสองนี่จุดเดียวแล้วเท่านี้แหละ
สองกับระว่าง
ค่ะ
ถึกแล้วปานหมา
มาพ่อหนูขอปากกา จับบาทนี่
เขียน จับเอาก็ที่ขวบมาพี่
แล้วให้พ่อเราตรวจ
ค่ะคืองวดก่อนนะ
แม่นให้คุณพ่อตรวจ
เอาแล้วกับแมงวันกับเตรียมบินแล้วค่ะ
อาแมง
เอา
แมงวัน
วัน
มาอย่างล่ะบอกน้อยๆเนี่ย
งวดที่ผ่านมาแมงวันจับสามเจ็ดกับสามเก้าพี่น้อง
มานี่บอก
งวดก่อนไหมค่ะ
งวดก่อนนะครับ
ห้า
มานี่ บักหามาแห้ง
ห้าสาม
ว่า
ห้าเจ็ด
บักหาก็หกมาแห้ง
ห้า
นี่เป็นไม่ได้
เจ็ด
บักซีมูนี่
สาม
ไปซีไปเอากันบักซีหากัน
หก สามหกเจ็ด
หกเจ็ด
อืม
แม่นบ่พอ
อืม แต่ได้สูสีไม่บ่
สี่บ่มีดิตา
มา มันจังสิบ่เรียกสิบตัว ซีไปใส่
มัน
บ่มีสี่คุณ
นี่เราบักตัวกัน
คุณตาบ่ลง
ตัวการ
ซีไปใส่
เอา
เอาสี่ใส่เอาพ่อเติมให้หนูรถ
เรียกมาไว้ล่ะ นั่นนั่นบ่สามที
อืม เอาเราลืม
พี่น้องอย่าเพิ่มตาไล่นะครับเด้อเดี๋ยว
พิเศษด้วยนี่
พิเศษสี่นี่พิเศษ
ก็ได้ เห็นน้ำกันนะครับ
สี่จักจุดสี่กับสามจุด
สี่จุด
เอาไปใส่ทั้งปุ่นเด้อ
อืม สี่สี่ สี่สามจุดนะสี่
แล้วว่าสี่สี่พิเศษดิสี่จุด
โอ้ บัดนี้ก็สิห้าสี่
หนึ่งสองสามสี่
ไปปุ่น ไปหามันปุ่น
ห้าสี่หกสี่ตัวบัดนี่
นั่น
แม่นบ่
ถือเปี้ย
ถือเปี้ย
ปานหมา ห่วย แล้วบ่หลอนนี่ตัวห่วยสาธุผู้กาบ่ผิดชาติ
เอานี่ถือว่าเดี๋ยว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 เขาบ่ทันได้จับหกบาทนี่หกหยังหก
จับคู่แล้วครับ
ที่เรียกกูมัน
หกสี่ก็ใส่แล้วหกเจ็ดก็ได้แล้วเนาะ เอาอันนี้แล้วจุดหยังนี่จุดศูนย์
ระวังให้ระวังศูนย์น้ำกับสองนี่น้อยหนึ่งศูนย์นี่สิมีสองจุดสองมีจุดหนึ่ง
อืมที่เอา
อืม ก็สิเป็นตะลายแต่บาทนี่พ่อ
บ่หลาย
บ่หลายบ่
จะคิดเราบ่หลายเดี๋ยวจะบ่เรียกมามากันตั้งบ่หลาย เดี๋ยวเขียนให้เรียกมามาด้วยกันเอาไปนั่นน่ะ
คือกระดาษคือหมดแล้วเนาะบาทนี่
เรียกมามาด้วยกันจะบอกเดี๋ยวไปซื้อ
นี่ล่ะจับคู่เฮาเฮาจับให้ซ้ำ
จับอยู่ในหันละ
เจ้านี่ล่ะ
นี่ล่ะเดี๋ยวนอกนั้นให้
อืมเอาจับซ้ำนี่เนาะ
เอฟซีเพิ่นพิจารณาเบิ่งนำ
ไม่หลาย เอามาสิ
ถือบ่พ่อ
พี่น้องจับคู่อยู่ในล็อกที่เพิ่นจุดให้เด้อครับพี่น้องครับ
ถูก จะได้ไม่แห้ง
จุดใดหลายตัวนั้นมาแห้งนะครับ
อืม บ่หลายเด้ล่ะ
อ่า
โอ้ยหลายที่นี่ปวดหรอ เรียกว่านอนด้วยกันแต่มาหกตัวหัวนี่ ไม่ออกด้วยกันนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวไม่ออกใส่กัน
โอ้อันอันในในในนี่สิบ่ออกใส่กัน
บ่ด้วยกัน
มันสิไปออกพี่มันมา
ออกใส่กันนั่นสิ
อืมอืม
อ๋อค่ะ
ไม่มาด้วยกันลืมเขียนเนาะไม่มาด้วยกัน เพิ่นก็สิเชื่อเราที่เรียกไม่มาด้วยกัน เห็นสงสัยคนหูเนาะ เนี่ยไม่มาด้วยกัน
โอ้อยู่ในนี่บ่มาน้ำกัน
อืมมาด้วย
คือครูมันอยู่หนึ่งห้า
ที่อยู่ทางนี่
หนึ่งห้าศูนย์หกมัน
ศูนย์หก
อ่ะ
บ่ครับ
พ่อ
ไม่มาด้วยกัน
พ่อตรวจดูหนูจับคู่นี่ถือบ่จ้า
ห้าสาม
เบิ่งให้แน่ค่ะ
ห้าสี่ห้าสี่บ่มี
นี่เด้พ่อ
ที่ได้ห้าห้าสี่
โอ้มีแล้ว นี่
สอง
ตัว
สอง
สี่จุด
สำคัญ
จุดเอา
แล้ว
อืมเดี๋ยวเลยนะ อืม บอกถึงหมดแล้วเด้อล่ะ
ถึงหมดแล้ว
บ่หลายตัว
ตัวใดมาแห้งจุดให้นะคะพ่อ
ตัวใดมาแห้งบัดนี้พ่อจุดให้แน่จ้า นี่นี่จุดซุ่มจับคู่แล้วแม่จ้า
บ่
เอามือนั่นพ่อแล้วจุดให้ดิ
จุดให้ค่ะ
อืม หานี่ละบ้าง
อ่าระวัง
หา จุดนี้บ่มาดอกไปซื้อ
อืม
บ่มาด้วยกัน
นี่แม่จุดในนี่ให้แน่ค่ะ คืองวดก่อนนี่จุดให้จ้า
เจ้
จุดซุ่มจับคู่นะแม่พ่อตัวใดเด่น
อืม อืมนี่เด้
หาซีเด่น วงกลมพร้อม
โอ้
ระวัง
ยระวัง
นะหมอนี่สำคัญเด้ จะไรนี่
มันสิตัวไล่มาบ่พ่อ
นะ จะไร
หกสี่
หกสี่ คนบ
ปุ
โอ้ยหกูสี่
้
ย
แห่งหลายจุดจักจุดเลยอีพ่อบัดนี้
ยค่ะ
แล้วแล้ว
เป็นสิบ
หนึ่งสองสามเจ็ดจุด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เท่านี้ดิ นี่ก็หลายเถอะ
ให้ว่าฟังทั้งนี้เป็นตัวกัน
ตัวเทียบของ
ตัวเทียบ
เพราะว่าเด็กนอนอูไงคือหลายเถอะเพราะเห็นมันหลอกสิกัน เงืดบ่ ง่ายพังเงืดบ่บ่เงืด
เงือดอยู่พ่อ
เงืดที่บ่
ครับ
เงืดก็มาเงืดที่ล่ะ
มันสิออกตรงๆหกสี่นั่นแหล้วพ่อ
นั่น มันมันตะว่างนะบักซีก็บักหาเนี่ยมึงหนีไปไม่ได้นี่สองตัวเนี่ยเฮ้ยสิจุดอีกกี่บ่ ซีกับหาเนี่ยหกกับหาเนี่ย
หกกับห้า
มา ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
หกกับห้านี่ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
ห้าล้านเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้องครับ
มาคู่กันได้บ่คุณตา
โอ้ยก็รักมันที่มาสีก็รักมันสิล่ะนี่รักแรงสีตัวนี่ว่าที่มาเขาจะตั้งก็แหละให้พวกแกเบิ่ง
ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยบ่ เฮ็ดจังได๋ก็สิออกคือดี รักเห็นบ่เนี่ยรัก
ค่ะ
แล้วเลขที่มาสี่ตัวสิออกมาให้พวกเจ้าเห็น วันที่มาแล้ววันที่หนึ่งเนี่ยเจ้าจะไปจับจนเอา เจ้าที่สองวันที่หนึ่งเลยมันบ่มาดอกวันที่หนึ่งมันไปสร้างไหนก็ไม่รู้ของมัน
งวดที่ผ่านมาเขาสามเจ็ดตรงๆนะครับงวดวันที่สิบหก
อันนี้ก็เท่านี้สิ โอ้โห
งวดนี้พอเด่น เด่นที่สุดคือห้าสี่กับ
หกสี่
หกสี่นะ
ใช่
เด่นเด่นสุดๆคือหกสี่
ครับ อืม
มีหามีเด็กมีหากับหก
หกสี่เจ็ดจุดเราจุดไว้มื้อนี้แมงแมงวันไปใส่น้อแมงวัน
ไม่ไม่พี่หลายมาเนี่ย
มาจับให้แน่
ตัวตัวนี้งวดรถมาแล้วมาตัวทุกงวด
โอ้ยงวดรถบ่ยากประสันคุณตาว่าเนาะพ่อเนาะ
อี
พี่หลาหน่อยมาก่อนหมู่หรอก
คุณตาว่าคันผู้ใดอยากเมิดงวดรถก็เอารถว่าซั่น
ผมว่าหนูไปหาร้อยพี่หลามาให้
นี่
มาหาผู้เดียวเลยเจ๋ง
ครับ
พี่หลาหน่อยเพื่อเดี๋ยวรถออกไม่ดิ
อืม ครับ
รถไปตำไม่